สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ วันนี้มาฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 10 ของฤดูกาลแล้วนะครับ ตอนนี้ใครเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวก็ไปไล่ดูกันทีละคู่ว่าแอดมินจะฟันธงชัวร์หรือมั่วนิ่มนะครับ จะแม่นหรือไม่แม่นก็แน่นอนครับ การทำคลิปแบบนี้เป็นการสร้างสีสันในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ ท่านใดเชียร์ทีมไหนรักทีมไหนก็ตามลุ้นตามส่งกำลังใจให้กันไปนะครับ ในช่วงค่ำคืนวันเสาร์ต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนที่แฟนๆทีมหัวตารางนะครับ ต้องตามลุ้นตามเชียร์ทีมรักของตนเองให้ดี เพราะ 3 อันดับแรก 4 5 นะครับ 4 5 อันดับแรกนะครับ ลงสนามกันแบบครบครัน ลงสนามกันแบบครบครัน ไม่ใช่ 4 5 อันดับแรกดิ 3 อันดับแรกนะครับ มีอันดับ 4 ที่จะไปเล่นวันอาทิตย์นะครับ แต่อันดับ5เนี่ยยังเล่นคืนนี้อยู่นะครับคืนวันเสาร์อยู่นะครับ ไปไล่เรียงกันทีละคู่นะครับ เริ่มกันตั้งแต่ 18:30 น.ของวันพรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 30 ตุลาคม 64 เลสเตอร์ซิตี้ครับทีมอันดับ 9 เปิดบ้านเจอกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมอันดับ 10 นะครับ ทั้ง 2 ทีมมีคะแนนเท่ากันที่ 14 แต้ม แต่ประตูได้เสียของเลสเตอร์เนี่ยบวก 0 นะครับ คือยิงได้ 15 เสีย 15 ส่วนอาร์เซนอลยิงได้ 10 เสีย 13 ติดลบ 3 อยู่นะครับ แต่ว่าผลงานระยะหลังเนี่ยอาร์เซนอล 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับ ชนะ 3 เสมอ 2 ส่วนเลสเตอร์ชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 โดยเฉพาะ 2 นัดล่าสุดเลสเตอร์ดีขึ้นนะครับ คือถล่มแมนยูไป 4-2 และนัดล่าสุดก็บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์มา เพราะฉะนั้นเกมคู่นี้ต้องบอกว่า มองยากครับ ประตูได้ใกล้เคียงกันเลสเตอร์คมกว่าเล็กน้อย ประตูเสียเลสเตอร์ดูจะหลวมๆแม้ว่าจะได้โซยุนคูกลับมานะครับ ก็เลยคิดว่าเกมนี้อาจจะเป็นอีกเกมที่สกอร์ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะนั้นแอดมินฟันธงไปที่เลสเตอร์ 2 อาร์เซนอล 2 ครับ ขยับไปตอนคู่ 3 ทุ่มครับ มีคู่ใหญ่ลงเล่นกันหลายทีม โดยเฉพาะ 3 ทีมแรกของหัวตารางก็ลงทำการแข่งขันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่แตนอารวาสวัตฟอร์ดนะครับ จะเปิดบ้านเจอกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ทั้ง 2 ทีมผลงานระยะหลังต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนะจ๊ะ วัตฟอร์ดอยู่อันดับ 14 มี 10 แต้มนะครับ เซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับ 16 มี 8 แต้ม ประตูได้วัตฟอร์ดดูคมกว่านะครับ แต่ประตูเสียวัตฟอร์ดก็เสียไปเยอะนะครับ ไปเสียถึง 17 ลูกนะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยยิงได้ 8 เสีย 12 ก็เกมรุกเจ้าบ้านเหนือกว่าเล็กน้อย เกมรับเจ้าบ้านก็ดูเละเทะกว่าเล็กน้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่โอกาสจะจบด้วยการแบ่งแต้มก็มีนะครับ ก็มี เพราะนั้นฟันธงไป แบบให้วัตฟอร์ดนะครับน่าจะเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับด้วยสกอร์2-1นะครับได้กำลังใจจากนัดที่แล้วที่บุกไปถล่มเอเวอร์ตันมา5-2 แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของเซาท์แฮมป์ตันเองนะครับก็ อาจจะมีการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะครับจากการเล่นคาราบาวครับกับเชลซีเสมอ 1-1 ในเวลาและไปแพ้จุดโทษ นะครับก็อาจจะเสียกำลังใจเล็กๆหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะนั้นผม เทไปทางเจ้าบ้านแล้วกันนะครับให้วัตฟอร์ด2เซาท์แฮมป์ตัน1ครับ ไปที่ลิเวอร์พูลกับไบรตันครับตอน 3 ทุ่ม ลิเวอร์พูลอยู่รองจ่าฝูงนะครับตอนนี้21แต้มจาก9นัดยิงได้27เสียไป6นะครับยิงได้เยอะสุดในลีกแต่ในท่อนบนหัวของตารางเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเสียประตูมากกว่าเชลซีอยู่3ลูกเสียประตูมากกว่าแมนซิตี้อันดับ3อยู่2ลูกนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเสียไป6เชลซีเสีย3ลูกเท่านั้นนะครับส่วนซิตี้ก็เสียไป4ลูก เจอกับไบรตันทีมอันดับ5ครับไบรตันเนี่ยยิงได้15เสีย9นะครับขออภัยครับยิงได้9เสีย9นะครับลูกได้เสียเนี่ย ยังบวก0อยู่เพราะฉะนั้น เกมรุกแน่นอนครับลิเวอร์พูลเหนือกว่าเยอะนะครับคือ น่าจะ3เท่าเลยนะครับลิเวอร์พูลมีความคมมากกว่าไบรตันถึง3เท่าแต่ประตูเสียเนี่ยก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงนะครับ ไบรตันเฉลี่ยเสียนัดละลูกนะครับ9นัดแรกเสียไป9ประตูส่วนลิเวอร์พูลเฉลี่ยเสียไปนัดละไม่ถึงลูกก็สูสีเพราะว่าเสียไป6นะครับ ฟอร์มกำลังพุ่งครับไม่รู้จะพูดอะไรกับทีมเชียร์ของตัวเองวันนั้นคลิปนี้ฟันธงขออนุญาตไม่ลงลึกรายละเอียดมากเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะเก็บ3แต้มได้ แต่ว่ากองหลังอาจจะมีเสียประตูให้กับไบรตันเพราะว่าเป็นทีมที่ เวลาเล่นลูกตั้งเตะหรือเวลาเล่นลูกโต้กลับนะครับมีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างจะชัดเจนแต่ถ้าลิเวอร์พูลพยายามลดลูก set piece ในพื้นที่อันตรายได้เช่น ไม่เสียเตะมุมบ่อยไม่เสียฟรีคิก อยู่ในกรอบระยะช่วง 40-50 หลาที่ไบรตันจะสาดเข้าไปในกรอบเขตโทษได้เนี่ยก็เชื่อว่า อาจจะเก็บคลีนชีทได้นะครับแต่ก็ ให้เกียรตินะครับให้เกียรติไบรตันนิดนึงอุตส่าห์อยู่ถึงอันดับ5แล้วเพราะนั้นสกอร์ที่ผมฟันธงก็เลยให้ลิเวอร์พูล3ไบรตัน1ครับ ไปอีกหนึ่งคู่ตอน3ทุ่มนะครับ นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับเชลซีนะครับสาริกาดงครับแม้ว่าจะได้เจ้าของใหม่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถ ชนะใครเลยนะครับเล่นมา9นัด เสมอไป4แพ้ไป5นะครับใน ช่วง นัดล่าสุดนะครับก็เสมอกับคริสตัลพาเลซมายังไม่มีผู้จัดการทีมที่เป็น ตัวหลักที่แบบจะมองถึงอนาคตได้นะครับตอนนี้เป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวอยู่เจอกับเชลซีที่ต้องบอกว่าโอ้โหหินมากนะครับเชลซีเองแม้ว่ากลางสัปดาห์จะสะดุดเสมอกับเซาแธมป์ตันในคาราบาวครับแต่ก็อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนพวกตัวสำรองบ้างอะไรบ้างนะครับสุดท้ายก็เข้ารอบไปด้วยการยิงจุดโทษ ไม่รู้ว่านิวคาสเซิลจะเอาอะไรมาต้านนะครับนักเตะทุกคนพยายามพิสูจน์ให้เจ้าของคนใหม่เห็นว่าฉันเหมาะสมที่จะอยู่กับนิวคาสเซิลในยุคสร้างอนาคตใหม่ไปร่วมกับเจ้าของคนใหม่ แต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยคุณภาพผมก็ยังมองว่านิวคาสเซิลเนี่ยไม่น่าจะต้านทานเกมรุกของเชลซีอยู่ นะครับแล้วที่สำคัญเกมรับของเชลซีก็โคตรเหนียวผู้จัดการทีมก็ ผู้รักษาประตูก็โคตรเหนียว นะครับเพราะนั้นก็ฟันธงไปที่นิวคาสเซิล0เชลซี2ครับ ไปอีกหนึ่งคู่ครับทีมอันดับ3ตอน3ทุ่มเหมือนกันนะครับ3ทุ่มวันเสาร์พรุ่งนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ3ของตารางครับจะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซ แมนซิตี้ไม่ต้องพูดถึงครับ แม้ว่าเกมกลางสัปดาห์จะแพ้จุดโทษต่อเวสต์แฮมในเกมคาราบาวคัพและตกรอบไป แต่ในลีกและก็รายการอื่นแมนซิตี้ยังถือว่าผลงานน่าเกรงขามนะครับยิงได้20ประตู เสียไป4บวก16นะครับมีคะแนนอยู่20คะแนนจาก9นัดส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ยอยู่อันดับ15นะครับมีเพียง9คะแนนแล้วก็เสียไปถึง14ประตู ก็ถือว่าเสีย1นัดเนี่ยเกิน1ลูกอยู่แล้วสำหรับคริสตัลพาเลซ แล้วก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับนิวคาสเซิลนั่นแหละมองไม่เห็นทางเลยว่าคริสตัลพาเลซจะเอาอะไรมาต้านแมนซิตี้นะครับถ้าย้อนกลับไปในยุคของรอยฮอดสัน นะครับที่ตอนนี้วางมือไปแล้วเนี่ยในยุคนั้นที่มีทั้งวิลเฟรดซาฮามีอายิว มีแอนดรอสทาวเซน ที่เคยทำแสบใส่แมนซิตี้มาแล้วเนี่ยก็ยังพอมีหวังแต่ตอนนี้นี่คือโอ้โหแพทริกเวร่าผมว่า ทรงบอลมันยังไม่ดีพอที่จะเอาเป๊ปอยู่ นะครับสิ่งเดียวที่พาเลซจะได้แต้มจากเอติฮัดคือกองหน้าของแมนซิตี้ทู่เองครับ หรือว่านักเตะฟอร์มตกเองนั่นแหละครับ นะเพราะนั้นสกอร์ที่ให้ก็ คิดว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่ากับลูกทีมเนี่ยมักจะเป็นทีมแมนซิตี้เนี่ยมักจะเป็นทีมที่โรคจิตอยู่หน่อยๆคือเวลาผิดหวังจาก รายการอะไรมาแล้วเนี่ยมักจะมาระเบิดฟอร์มในนัดต่อมาซึ่งแน่นอนครับกลางสัปดาห์แมนซิตี้แพ้จุดโทษเวสต์แฮมตกรอบคาราบาวครับ ก็เลยคิดว่าคริสตัลพาเลซน่าจะซวย <laughs> น่าจะซวยนะครับสกอร์ที่ผมให้ครับผมให้แมนซิตี้3คริสตัลพาเลซ0ครับ ไปที่3ทุ่มคู่สุดท้ายนะครับเป็นการเจอกันของทีมเล็กๆแต่ว่าอีกหนึ่งทีมเนี่ยผลงานไม่เล็กนะครับเบิร์นลี่เปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบิร์นลี่ตอนนี้เป็น1ใน3นะครับนอกจากนิวคาสเซิล ก็กับนอริชก็มีเบิร์นลี่ครับที่ยังไม่ชนะใครในฤดูกาลนี้นะครับเสมอ4แพ้ไป5ยิงได้7เสีย15ลบ8นะครับสำหรับเบิร์นลี่เจ้าบ้านส่วนเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนนะครับน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ผลงานถือว่าใช้ได้นะครับแข่งมา9นัดชนะ3เสมอ3แพ้3นะครับมี12คะแนนยิงได้11เสียไป9ประตูประตูเสียเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจเพราะว่าเสียน้อยกว่าสเปอร์เสียน้อยกว่าเลสเตอร์เสียน้อยกว่าเอเวอร์ตันเสียน้อยกว่าแมนยูเสียน้อยกว่าสเปอร์เสียน้อยกว่าเวสต์แฮมที่อยู่อันดับเหนือเบรนท์ฟอร์ดขึ้นไป นะครับ แล้วลูกได้เสียนี่บวก 2 ด้วยแม้ว่าจะอยู่ในครึ่งล่างของตารางนะครับ ครึ่งบนของตารางอย่างสเปอร์เนี่ยอันดับ6 -4 อาร์เซนอลอันดับ10 -3 แต่เบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ12 บวก2ครับ ยิงได้ 11 เสีย 9 เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ด ไม่น่าแพ้เบิร์นลี่ไม่น่าแพ้เบิร์นลี่นะครับ ส่วนจะดีพอหรือเปล่า หรือจะยังไงหรือเปล่าก็น่าติดตามกันต่อไป เพราะนั้นคู่นี้ฟันธงยาก ใจผมเนี่ยอยากจะเทกำลังใจไปให้กับเบิร์นลี่นะครับ อยากจะให้ปลดล็อกชนะนัดแรกของฤดูกาลแต่ก็เบรนท์ฟอร์ดก็เล่นดีเหลือเกินนะครับ แม้ว่าเกมรับจะมีปัญหาอยู่บ้างพอสมควร เพราะนั้นฟันธงไปแบบสกอร์สูงๆเลย ทีมเล็กๆเจอกันผมให้สกอร์สูงๆเลยให้เบิร์นลี่2เบรนท์ฟอร์ด2ครับ คู่สุดท้ายของค่ำคืนวันเสาร์ที่ 30 ตุลาคม 64 ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเจอกับแมนยูทั้ง 2 ทีมผลงานระยะหลังต้องบอกว่าใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงก็คือสเปอร์อยู่อันดับ 6 มี 15 แต้ม แมนยูอยู่อันดับ 7 มี 14 แต้ม ประตูได้แน่นอนครับกองหน้าแมนยูคมกว่ายิงได้ 16 ส่วนสเปอร์ยิงได้แค่ 9 ลูก แล้วก็แฮร์รี่เคนยังไม่พีคมากนะครับ มีซงฮึงมินที่ดูจะยิงได้เป็นกอบเป็นกำหน่อยในลีกนะครับ ส่วนประตูเสียสเปอร์เสีย 13 แมนยูเสีย 15 ไม่ต่างกัน ลูกได้เสียสเปอร์-4 แมนยูบวก 1 ผลงาน 5 นัดหลังสุดสเปอร์ดีกว่าครับ ชนะ 2 แพ้ไป 3 ส่วนแมนยู แพ้ 3ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยเฉพาะ 2 นัดหลังสุด นะครับ 2 นัดหลังสุดที่แพ้ เลสเตอร์ 4-2 ที่ King Power แล้วก็แพ้ลิเวอร์พูล 0-5 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทำให้ตอนนี้เก้าอี้ของโอเลกุนนาร์โซชาไม่นิ่งไม่แน่นอนเสียแล้วนะครับ ฟันธงยังไงดีครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้นะครับ ข่าวล่าสุดว่าบอร์ดบริหารของแมนยูยังให้โอกาส โอเลกุนนาร์โซชาไปอีกอย่างน้อยประมาณ 2-3 นัดนะครับ ก็คือเนี่ย เจอสเปอร์ เจออตาลันตาช่วงกลางสัปดาห์ในแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ เจอแมนซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในช่วงต้นเดือน ในช่วงเดือนพฤศจิกา หรืออาจจะลากยาวไปถึงเชลซีในช่วงปลายพฤศจิกาต้นธันวาด้วยก็ได้นะครับก็ได้ก็ไม่แน่ใจว่า บอร์ดบริหารของแมนยูจะให้โอเลกุนนาร์โซชาอยู่จนถึงตอนนู้นหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็มีกระแสข่าวว่า นักเตะบางคนนะครับนำทีมโดยปอป็อกบานี่แหละนะครับเริ่มที่จะส่งสัญญาณชัดเจนว่าไม่เอาโอเลกุนนาร์โซชารวมถึงเจสซี่ลินการ์ดด้วยนะครับ ลินการ์ดเองพอเข้าใจได้เพราะว่าปีที่แล้วเขาก็ถูกหมางเมินแล้วก็โดนปล่อยให้เวสต์แฮมยืมตัวไปในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลแล้วก็ไปโชว์ฟอร์มเทพกับเวสต์แฮมจนพาเวสต์แฮมไปเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกได้ มาปีนี้กลับมาแมนยูก็แทนที่จะได้รับโอกาสมากขึ้นก็ดูว่ายังเป็นลูกเมียน้อยอยู่สำหรับลินการ์ดก็เข้าใจเขานะผมเคยพูดว่าถ้าแมนยูไม่เอาก็ <coughs> อุ้ยขออภัยท่านผู้ชม กด stop ไม่ทัน พูดถึงแมนยูแล้วเพื่อนด่าแน่เลย เพราะนั้นเอาแบบนี้แล้วกันฟันธงแบบรักพี่เสียดายน้อง นะครับรักพี่เสียดายน้องกองหลังเปื่อยทั้งคู่ ถ้าแมนยูจะฮึดสู้ ก็อย่างมาก นะครับถ้ากองหน้าคมแรดฟอร์ดคมโดคมบรูโน่คมผีเข้า ก็น่าจะ เบียดชนะสเปอร์นะครับนะ 2-1 3-2 ประมาณนี้สกอร์นี้เกิดขึ้นได้แต่สกอร์ที่ผมจะให้ ผมให้ไปแบบว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับผมให้สเปอร์2แมนยู2นี่คือการฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 10 ในช่วงค่ำคืนวันเสาร์7คู่7สนามตั้งแต่หัวค่ำยัน 5 ทุ่มครึ่งเลยนะครับรักใครชอบใครก็ตามลุ้นตามเชียร์ให้ดีแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้นะครับช่วงพากย์เสียงไทยสารจวดแน่นอนตอน 3 ทุ่มลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับไบรตันส่วน 5 ทุ่มครึ่งสเปอร์เจอลิเวอร์พูลไหวไม่ไหวเดี๋ยวดูสุขภาพแอดมินด้วยนะครับส่วนอีก3คู่ที่เหลือวันอาทิตย์2คู่แล้วก็คืน Monday Night อีก1คู่เดี๋ยวค่อยไปฟันธงรวมกันในคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วเจอกันสวัสดีครับ